Will be a fight between Thailand and Portugal. Let's give it up for Fabio Reyes for Portugal!
ส่งท้ายค่ำคืนนี้ครับในรูปแบบ Muay Thai Super Champ ครับ ของดีของเด็ดครับ ฟาบิโอ เรยิสครับ เหยี่ยวพระการจากลิสบอนครับโปรตุเกสครับ
With a record of thirty-four wins and thirty-four fights and twenty-four wins นี่นะฮะพร้อมบุกทุกสถานการณ์ดีกรีแชมป์แรงดีไม่มีตกครับสำหรับนักชกคนนี้
วัยยี่สิบสามปีครับณเวลานั้นครับ กดนับกดน็อกนักชกไทยมาเพียบครับ
และตอน ตอนนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเบคแฮมเขาใหญ่อาร์ทรีรีสอร์ทจากบุรีรัมย์
พยัคฆ์สองแผ่นดินครับ คุณพ่อญี่ปุ่นคุณแม่บุรีรัมย์ครับรายนี้ เบคแฮมเขาใหญ่อาร์ทรีรีสอร์ท
นี่นะฮะเบคแฮมครับผม อายุยี่สิบ
พูดอีสานได้พูดใต้ได้ครับแน่นอนครับ
ครับผม record of sixty-four fights and fifty wins
พูด ญี่ปุ่นไม่ได้ครับ
นี่คือยอดนักชก
ครับ วัย ยี่สิบสี่ปีครับสูง
แข้งโหด
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตร
หมัดคมอาวุธมวยครบเครื่อง ร่างกายสุดแกร่งนะครับ และที่สำคัญยังไม่เคยแพ้ใครบนสังเวียนนี้
นี่ครับเทียบสัดส่วนครับเบคแฮมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดฟาบิโอหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่น้ำหนักนี่เจ็ดสิบกิโลกรัมเท่ากันครับ อายุนี่เบคแฮมนี่ยี่สิบสี่เรยิสยี่สิบสามครับ ส่วนประสบการณ์นั้นแน่นอนครับอยู่ที่ฝั่งเบคแฮมครับ แข้งซ้ายไว้ใจได้ครับ
ฟาบิโอ เรยิสก็อย่างที่เราได้ยินกิตติศัพท์มาแล้วครับกดนับกดน็อกมาเพียบครับวันนี้มาเจอกับเบคแฮม
นี่ครับ หรือว่าเจ้าเคนครับ ก็เป็นประเภท slow life ครับซ้าย slow ช้าๆอุ้ย
โอ้โห แต่นี่ไม่ slow ครับมาแบบ quickly quickly ครับ
โอ้เรยิสโจมตีก่อนเลยครับ
โอ้โหจะมาตะตอนย้อนเนิบเนิบไม่ได้นะครับเบคแฮม เรยิสนี่มาแบบยังกับไฟบรรลัยกันเลยครับ เดินเข้าหาหมัดขวาเกร็งไว้แน่นครับเตรียมจะต่อยอ่ะถีบสวย แหมอย่างนิ่งจริงๆครับเบคแฮม
โอ้ยหมัดแรกกับแข้งครับ
เอาแลกกันแล้วครับแลกกันแล้วครับฟาบิโอ เรยิสก็กะจะลุยเลยครับ จาก ดับเบิลยู เอ็ม ซี ละไมมวยไทยยิม โอ้โห
สมุยครับ ตอนนั้นนี่อยู่สมุยนะครับเรยิส
โอ้โหงามงดงดงามครับ
โอ้ แต่หลุดก็โดนครับเรยิสโดนอีกแล้วครับ อย่างว่าครับซ้ายกับขวาครับ ทำก่อนได้ก่อนได้เปรียบครับเนี่ยครับ
ดึงจังหวะสวยครับเบคแฮมลูกนี้ โอ้ตั้งใจจะกดให้หล่นเลยครับฟาบิโอ เรยิส
แกต่อยแบบตามตำราที่เรียนมาเลยครับ เรยิสครับ หวดแข้งแล้วก็ตามด้วยหมัดโอ้หลุดโดนอีกแล้ว
โอ้ยหลุด เจอสิครับแบบนี้ อิ่มไม่อิ่มครับเรยิส โอ้โหแข้งขวาเต็มๆศอกไปนะครับดูเหมือนว่าจะแตกนะครับฟาบิโอ
โอ้ย
เรยิสครับเดี๋ยวขอดูชัดๆครับ น่าจะมีเลือดไหลมาบริเวณหน้าผาก แหมเบคแฮมนี่ก็เตะมันจริงๆครับทั้งซ้ายทั้งขวานั่นแหละครับแม่อาจารย์ธวัชชัยครับ
โอ้ โห
บอกคุณหมอขอพบครับ
แมน โอ้บริเวณหน้าผากปลอยผมริมหน้าผากครับ
อ่านิดหน่อยครับนิดหน่อย ไปกันต่อ นี่ครับทะเลทลาเข้าไปเจอของดีจากเบคแฮมครับฟาบิโอ รอสวนรอโต้เลยครับเบคแฮม โอ้โห้
โอ ย แหมหมัดก็มีครับเบคแฮมครับ อาวุธแกหนักแรงครับเรยิสครับแกแต่ทื่อไปหน่อยครับ
อาจจะโมโหด้วยนะครับอยากจะเอาคืนเลยครับ มันก็เลยอาจจะเกร็งๆไปนิดนึง ตัดล่างก่อนครับให้เบคแฮมพะวง แหมพับนอกพับในตอนนี้เริ่มจะมาแล้วครับเรยิส
โจมตีฉานล่างครับโอ้ แต่เบคแฮมก็เตะแต่ละทีนี่
โอ้โหกระโดดเข่าลอยใส่ครับ หมดยกแรก
หน้ายังใสอยู่ครับส่วนคนนี้ครับหัวเปิกแล้วครับ
โอ้โหดูครับ เวียงหมัดกับหลังนี้ไม่โดนนะครับ
นี่หรือเปล่าครับศอกนี้หรือเปล่าครับ
โอ้โหแน่นอนครับ
โอ้โห
แทนที่จะต่อยเข้าร่วงกลายเป็นตัวเองแตกซะงั้นครับ
โอ้ยโดนหมัดเหมือนกันครับเบคแฮมครับโดนหมัดของเรยิสเหมือนกันครับ คนหนึ่งหมัดคนหนึ่งศอกครับแล้วนี่จังหวะวงในครับ
อื้อหื
ก้าวแล้วเสียบเนี่ยครับเบคแฮมทำได้ดีครับ
อยกที่สองครับ เด็ดมวยเดือดครับวันนี้ใส่กันเต็มพิกัดจริงๆครับ สี่คู่รวมคู่นี้ เชื่อว่ายกนี้ฟาเบียก็น่าจะเดินกดดันเหมือนเดิมนะครับ
โอ้โดนเตะกระเด้งกระดอนเป็นลูกขนุนเลยครับดูครับ โอ้แข้งแกหนักจริงครับ
ก็คงมั่นใจเลยครับว่าถ้าไปแคมโดนจังๆนี้อาจจะอยู่ไม่ได้ครับ
โอ้แต่แข้งเบคแฮมนี่แม่ อันตรายดูครับ หัวซ้ายโอ้ย ยังไงครับ
เอายังไงครับ <laughs> ถอยกลูดเลยครับเลยิส
โอ้ยโดนอีกแล้วครับ ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันครับเรยิส
โอ้โหไม่ค่อยได้เห็นครับตอนนี้ฟาบิโอ เรยิสนี่ตีกันเชียงครับ ปกตินี้จะเป็นมวยเดินหน้าท้าลุยท้าแรกครับ ไปแคมโอ้โหวางจังหวะหัวแข้งซ้าย โอ้ซ้ายทีขวาทีครับตอนนี้
ปักศอกครับโอ้โห แข้งซ้าย โอเรยิสก็ตัวด้วยขวาครับโอ้ยดูจะเป็นเบคแฮมครับที่จะหนักกว่าครับ
โอ้โห ไต่อัดเข้าไปครับบริเวณท่อนแขนครับ พยักหน้างึกๆบอกให้เข้ามา เบคแฮมบอกมาอยู่แล้วครับรออยู่รออยู่นั่นเลยครับได้จังหวะก็สาดเลย
ง้างมาตั้งแต่บุรีรัมย์ครับเบคแฮม
โอ้โหโยนเข่าอีก
เรยิสก็พยายามจะเตะล่างครับ
แม่ก็ประเภทดื้อตาใสเลยครับฟาบิโอ เรยิสครับยังเดินเข้ามาครับ หวดเข้าไปครับเบคแฮม ฟันศอกอีกแล้ว อ้าวโอ้โหระวังครับหมัดเหวี่ยง
ยังอันตรายอยู่นะครับหมัดของเรยิส เตะจับแล้วโอ้ยคืนด้วยซ้ายครับเต็มๆครับลูกนี้
ยังกัดฟันเดินนะครับฟาบิโอ เรยิส หวดไปครับพับนอกพับใน แม่พยายามโจมตีพับในของเบคแฮมนะครับ โอ้โห
แกก็
โดนเหมือนกันครับ
พยายามจะโจมตี ช่วงพับในครับต้นขาล่างครับเรยิสครับ
ฮุกขวาสวยอ้าวแข้งซ้ายไป
อ่ะเตะพับนอกครับเรยิส พิษสงยังมีอยู่ครับนักสู้จากลิสบอนครับโปรตุเกส พยายามจะโน้มมาตีครับเบคแฮมครับเรยิสแกถอดหัวหนีครับ
เอาตามเข้าไปครับวิ่ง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 โอ้โหฟาบิโอก็ถอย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 ครับ กรรมการธวัชชัยต้องเตือนครับ หมดยกที่สอง
ก็ยังสีหน้าสบายๆครับเบคแฮมครับ ดูภาพช้าครับนี่ครับอุ้ยเตะกระเด็นเลยครับแข้งซ้ายของเบคแฮมครับ โอ้โหเตะต้องถอยกรูดเลยครับเรยิส ดูครับกระโดดเข่าลอยครับแล้วก็ตามด้วยศอกครับ นี่ครับ แข้งซ้ายแล้วตามด้วยหมัดขวาครับ
ดูเหมือนว่าการเป็นมวยซ้ายนี่ทำเอาฟาบิโอ เรยิสนี่ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะครับ หวดซ้ายครับ โอ้โหกระโดดกระโดดเข่าลอยครับเข้าบริเวณหน้าอก ยกสุดท้ายครับ
อ่าครับเรยิสครับ เปิดโหมดลุยอีกรอบไหมครับ อ่ะวงในครับ
โอ้โหดูเดินเตะพับในนี่น่ากลัวครับฟาบิโอเรยิสหวดพับในครับบริเวณด้านขาขวาค้รับโอ้โห
โอ ยแลกกันครับ โอ้ โหทีบมอนยันหลักครับ
แหมยันโครมเลยครับลูกนี้ เดินเข้ามาโอ้ยหมัดซ้ายมาเลยครับฟาบิโอเรยิส
อ่าครับ อีกหนึ่งอาวุธ
อ่า
จะหักมาแค่เสียหลักครับ
อุ้ยดูเหมือนจะมีเลือดนะครับเบคแฮมครับ
ไม่แน่ใจว่าเป็นเลือดเบคแฮมหรือเลือดเรยิสครับ ตีครับเบคแฮมหนาวแล้วครับ
โอ้น่าจะเป็นเลือดเรยิสครับแบบนี้ โอ้โหแข้งซ้ายอัดไปเต็มๆฟันศอกโอ้โหศอกขวาครับแหกไม่แหกครับ เรยิส ยังเดินเข้าไป เตรียมซ้ายรอรับไว้ครับเบคแฮม โอ้อาจจะมีหายใจแรงนิดๆเลยครับเบคแฮม้
โอ ยเข็นมาแล้วก็ตามด้วยแข้งครับเบคแฮม โอ้เรยิสนี่แก
โอ้โหแทงซ้าย เข้ามาฟันศอกขวา อือหือต้องออกวุธโตบ้างครับเบคแฮมครับ เรยิสนี่นิดๆหน่อยๆนี่แกเก็บไปหมดนะครับ เข้าไปครับก้าวเสียบ
เรยิสนี่อาศัยปริมาณครับ แต่เบคแฮมเป็นพวกเน้นครับ นี่ครับ
นาทีเศษๆครับยกสุดท้าย เกาะไว้ตีไหม
เสียบ แม่
อ้าวมีฮุกขวาครับ อือหือแข้งขวา
โอ้ตัวก็อ่อนไปอ่อนมาครับเรยิสครับ
กระโจนเข่าลอยครับโอ้โหโดนเต็มๆ
แข้งแกก็เริ่มเบาลงแล้วครับเรยิส
ก็เร่งเยอะเลยครับฟาบิโอเรยิส
เนี่ยครับเตะแปะๆไปแล้วครับ โอ้กลายเป็น เตะลูดีครับจับทำไงครับเบคแฮม อ่าจิ้มเข่าเบาๆครับ <laughs> ดูเหมือนจะไม่ค่อยอยากทำแล้วครับ นี่ครับไม่มีน้ำหนักแล้วครับแข้งของเรยิสตอนนี้
ก่อนเหนื่อยเลยครับ ถีบขวาครับ เรยิสเองก็เร่งเยอะเลยครับตอนนี้ก็แทบจะหมดเหมือนกันหมดยกสุดท้ายครับ โอ้น้ำลายเหนียวคอด้วยกันทั้งคู่ครับ
แล้วก็เคารพซึ่งกันและกันครับ ก็ดูภาพช้าครับนี่จังหวะแข้งของเรยิสเบคแฮมก็คืนด้วยแข้งครับโอ้โห น้ำหนักนี่เห็นได้ชัดเลยครับว่าต่างกันครับ
โอ้โหไต่ซ้ายอัดเข้าไปครับเต็มๆ
<laughs> หักศอกครับเสียหลักเองครับเบคแฮม ก้าวแล้วเสียบ นี่ครับ คนหนึ่งเตะบนคนหนึ่งเตะล่าง โอ้ยถีบตรงนี้กระเด็นกระดอนเลยครับ
นี่ครับเข่าลอยตามเข้าไปอัดเข่าครับ
แล้วก็ลงท้ายครับมิตรภาพครับ
ไปเลยครับสามยกเต็มๆนะสำหรับตรงนี้นะฮะแต่ตอนนี้ผลคะแนนอยู่ในมือของผมแล้ว
โอ้โห ต่อยกันสนุกจริงๆครับใส่กันไม่มียั้งจริงครับ
And your winner goes to the red corner.
แล้วก็เป็นเบคแฮมเขาใหญ่อาร์ทีรีสอร์ทครับลูกครึ่งบุรีรัมย์ญี่ปุ่นครับเป็นฝ่ายคว้าชัยไปได้ครับเตะกันระเบิดเถิดเทิงจริงครับไฟนี้ครับใส่กันเต็มพิกัดทั้งคู่ครับถือว่าสู้กันสนุกมาก